ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง Kanlayapha Madam นะคะวันนี้ก็ยัง เกาะติดสถานการณ์ของว้าแดงเช่นเดิมนะคะ ตามที่เราทราบกันอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าว้าแดงนะคะได้เข้ามา บุกรุกผืนแผ่นดินไทยนะคะแล้วก็ใช้ผืนแผ่นดินไทยนะคะตั้งฐานทัพนะคะ ซึ่งรวมทั้งหมดเก้าฐานนะคะและแต่ละฐานก็อยู่ในผืนแผ่นดินไทยนอกจากนี้นะคะมีฐานนะคะฐาน ทหารแล้วนะคะก็ยังได้สร้างสิ่งปลูกสร้างนะคะสิ่งปลูกสร้างอาคารนะคะนั่นก็คือ อาคารเหล่านั้นก็คือ เป็นอาคารนะคะเป็นโรงงานการผลิตยานรกนั่นเองนะคะซึ่งยานรกก็มี ยาอะไรบ้างก็ยาบ้านะคะยาไอนะคะ พวกเฮ โรอีนนะคะ นี่คือว้านะคะ ก็เป็นการทำธุรกิจนะคะ ธุรกิจสิ่งผิดกฎหมายนะคะ ซึ่ง พวกเราก็ทราบทราบกันอยู่แล้วนะคะแล้วก็ ว้าแดงนี่ก็ได้ทำการผลิตยาบ้าเป็นล่ำเป็นสันนะคะ ซึ่งเป็นที่โด่งดัง ไปทั่วโลกนะคะเป็น ผู้ที่ค้ายาเสพติดทำธุรกิจ ด้านมืดนี่นะคะด้านสีเทานี่ค่ะเป็นระยะเวลานานนะคะจนเป็นที่ที่รู้จักว่าว้าแดงเนี่ย ผลิตยาเสพติดเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้นะคะซึ่งทางการไทยก็พยายามผลักดันว้าใช้เวลามานานหลายสิบปีนะคะแต่ก็ไม่เป็นผลนะก็ยื่นคำขาดนะคะ ยื่นเวลาให้หนึ่งเดือนนะคะยื่นไม้ตายแล้วนะคะไม้เด็ดไม้ตายแล้วก็ว้าก็ไม่ยอมออกไปนะคะ นอกจากยังไม่ยอมออกไปนะคะ ก็ยังได้มีการ ขอผัดผ่อนขอถ่วงเวลานะคะ ที่ตามที่คุณนุชติดตามข่าวเนาะ ถ่วงเวลาอีกสามเดือนนะคะ ช่วงเวลาสามเดือนนี้ว้าคิดอะไรอยู่นะคะ อย่าลืมนะคะว้าเขาเป็นคนจีนคนจีนก็หัวชาญฉลาดอยู่แล้วนะคะช่วงระยะเวลาสามเดือนนี่ว้าจะต้อง ทำอะไรบ้างนะคะเนาะและก็ต้องยอมรับเลยว่า ถ้าว้าแดงเขาจะออกเขาออกไปตั้งนานแล้วเขาคงไม่ประหลักปักหลักอยู่ถึงสามสิบกว่าปีนะคะไม่ใช่สิบกว่าปีอย่างที่เอ่อเป็นข่าวอย่างที่ ผู้มี ผู้หลักผู้ใหญ่ออกมาให้ข่าวนะคะจริงๆแล้วมันสามสิบกว่าปีแล้วก็ตั้งแต่ รุ่นขุนสาแล้วนะคะ <laughs> มันเป็นระยะเวลานานมากอืม และตอนนี้ว้าก็ขอยืดเวลา ยืดเวลาเพราะอะไรนอกจากไม่ถอนไม่ถอยแล้วนะคะ ขอยืดเวลาอีกสามเดือน ยืดเพื่อหนึ่ง เสริมกำลังพล ให้เข้ามามากที่สุดนะคะ เขามีทั้งหมดเก้าฐานนะคะ เขาจะต้องเสริมกำลังพลมาให้มากที่สุดนะคะ เพราะเขารู้ว่ากองทัพไทยนะ เป็นกองทัพที่มีพลานุภาพสัญญานุภาพนะคะ แข็งแกร่งนะคะ มียุทโธปกรณ์ที่พร้อมทันสมัยและเป็น กองทัพที่ อยู่อันดับที่ ยี่สิบห้า ของโลกนะคะ ว้าแดงเขารู้ เขาก็เลยต้อง เมื่อไม่ถอนไม่ถอย ก็ ต้องพร้อมสู้พร้อมบวกอยู่แล้ว หนึ่งตามที่พูดข้างต้นว่าเสริมกำลังพลให้มากที่สุด เสริมกำลัง เข้ามายังฐาน ฐานต่างๆนะที่รวมทั้งหมดเก้าฐานใช่ไหมคะ เสริมกำลังพล สอง เสริม ขนยุทโธปกรณ์ ยุทโธปกรณ์ของว้าแดงมีอะไรบ้างที่มัน ร้ายแรงหนักหน่วงนะคะ ก็ต้อง ขนยุทโธปกรณ์มาให้มากที่สุดเพื่อมันจะมาก่อถอกต่อกรกับกองทัพไทย สาม เมื่อเกิดการสู้รบ สิ่งที่มันขาดไม่ได้ กองทัพมันต้องสู้ด้วยปากท้องใช่ไหมคะ เขาก็ต้องขนเสบียงอาหารนะคะ ข้าว ปลาอาหารแห้ง เสบียงอาหารที่จะใช้ในการ ต่อกรที่จะสู้รบได้เป็นระยะยาวนานนะคะ เขาก็ต้องเป้าแล้วว่า เขาจะต่อกร จะจะต่อต้านกองทัพไทยอย่างไรให้ได้นานที่สุด เขาต้องเสริมแล้วนะคะ เสริมเสบียงอาหารอาหารเสบียงอาหารนี่คือ สำคัญที่สุด แล้วก็สี่จะต้องเสริมความแข็งแกร่งของฐานของเขานะคะ อันไหนที่มัน เป็นสิ่งที่ป้องกันได้นะคะ เพื่อไม่ให้ฐานของเขาแตกนะคะ ก็รู้อยู่ว่าทหารไทยนะคะ ถ้าเกิดการสู้รบทหารไทยของเรามีอาหาร เอ่อมียุทโธปกรณ์นะคะ ที่ทันสมัยนะคะ เขารู้ว่า กองทัพไทยนี่มีอาวุธที่ร้ายแรงนะคะ เขาจะต้องเสริมฐานของเขาเพื่อความมั่นคง เสริมฐานให้แข็งแกร่งนะคะ ให้ทนทานนะต่ออาวุธที่ ทหารไทยฝั่งไทยจะระดมยิงไปนะคะ ต้องรู้นะคะว่าทหารไทยต้องถล่มเขาอย่างดุเดือดแน่นอนเก้าฐานนี่นะคะ ไทยต้องถล่มอย่างหนักหน่วง เขาจะต้องเสริมนะคะ เสริมฐานเขาให้แข็งแรงมากที่สุด และ ยุทโธปกรณ์ที่เขาขนมา อย่างเช่นปืนใหญ่นะคะ เขาจะต้องไปวางตามจุดต่างๆ ตามมุมต่างๆที่เขาคิดว่า รอดสายตาจากทหารไทย รอดจากการตรวจพบของทหารไทยนะคะเขาจะต้อง ตั้งมุมต่างๆนะคะอาวุธร้ายแรงนะคะ เพื่อที่จะต่อต้านที่จะยิงตอบโต้ไทยนี่คือสิ่งที่ว้าแดงเขาเตรียมการนะคะ คุณนกคิดว่า ทหารไทยของเราก็ทราบ แผนนี้เป็นอย่างดีว่าว้าแดงจะต้องเตรียมการแบบนี้แน่นอนนะคะตามที่คุณนกพูดแล้วนะคะว่าหนึ่งนะคะเสริมกำลังพลขนกำลังพลเอามาให้มากที่สุดนะคะ สอง ขนยุทโธปกรณ์นะคะอาวุธที่หนักๆที่ว้าแดงมีอยู่ที่ว้าแดงได้การรับ รับการสนับสนุนจากประเทศจีนนะคะอันนี้พูดอย่างเต็มปากเต็มคำเลยว่า ว้าแดงได้รับ อาวุธดีๆนะคะอาวุธร้ายแรงจากประเทศจีนนะคะ แล้วก็สามเสบียงอาหารนี่แน่นอนเลยนะคะเขาจะต้องกักตุนอาหารให้ได้มากที่สุดนะคะ สี่เสริมฐานนะคะให้มั่นคงให้มีความแข็งแกร่งให้ทนทานต่ออาวุธหนักๆที่ไทยจะต้องโจมตีเพราะเขารู้ว่าไทยจะต้องโจมตีหนักอย่างแน่นอนเนาะ นี่คือสิ่งที่ว้าแดงนะคะก็เตรียมการเขาถึงขอยืดเวลาถึงสามเดือนนะคะนี่คือแผนร้ายของว้าแดงนะคะที่เขาเตรียมการที่จะตอบโต้ไทยนะคะ อย่าลืมนะคะว่าว้าแดงเนี่ย เขาชาญฉลาดนะคะถ้าเขาไม่ฉลาดถ้าเขาไม่เก่งไม่เก่งจริงนะคะเขาคงจะ ไม่ปักหลักอยู่ในผืนแผ่นดินไทยนานถึงสามสิบกว่าปีนะคะ ไล่อย่างไรก็ไม่ออกนะคะยึดครองเลยนะคะ <laughs> ยึดครองแบบปริปักษ์เลยนะคะ ทั้งๆที่ทหารไทยนะฝ่ายความมั่นคงพยายามพูดพยายามผลักดันนะคะ ก็ไม่ยอมออกไปว้าแดงเขารู้จุดอ่อนนะคะรู้จุดอ่อนของคนไทยนะคะ รู้จุดอ่อนของทหารไทย ว่า คนไทยนะคะเป็นคนที่ขี้ใจอ่อนนะคะเขาก็เลยใช้จุดอ่อนตัวนี้แหละค่ะ ดื้อดึงจนถึงณปัจจุบันนี้นะคะ ก็ ต้องยอมรับเลยนะคะว่า ว้าแดงนี่ เป็นภัยคุกคามต่อประเทศไทยนะคะ ก็สำหรับคลิปคลิปนี้นะคะก็พูดคุยกันเนาะเรื่องเกี่ยวกับว้าแดงนะคะที่ยังไม่ยอมถอนยอมถอยออกไปจากพื้นแผ่นดินไทยนะคะนอกจากไม่ยอมถอนยอมถอยแล้วก็ยังยืดเวลาอีกสามเดือนนะคะยืดเวลาเพื่อถ่วงเวลาเพื่อตัวเองจะได้ขนกำลังพลมาให้พร้อมขนยุทโธปกรณ์มาให้พร้อม แล้วก็ เตรียมเสบียงอาหารให้พร้อมแล้วก็เสริมฐานให้มั่นคงให้แข็งแกร่งนะคะเพื่อจะ เตรียมพร้อมที่จะบวกนะคะ เตรียมพร้อมที่จะรบกับ กองทัพไทย นี่คือ แผนของว้าแดงนะคะที่ ขอยืดเวลาอีกสามเดือนนี่คือความคิดเห็นของคุณนกนะคะ ค่ะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะต้องขอขอบคุณพลัง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่อง Kanlayapha Madam นะคะเมื่อเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและช่วยดูโฆษณาให้ด้วยนะคะเพราะโฆษณาคือหัวใจหลักของการทำช่อง YouTube นะคะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ